เด็กก็ยังเป็นเด็ก เจอกู หายไปไหนวะ นี่คุณ คุณเห็นเด็กผู้หญิงวิ่งผ่านแถวนี้บ้างไหม
ไม่เห็นนะคะ
คุณแน่ใจนะ เด็กผู้หญิงผมสั้น สูงประมาณนี้ ใส่เสื้อสีขาว
ไม่เห็นค่ะ คุณเป็นอะไรกับเด็กคนนั้นเหรอคะ แล้วเด็กคนนั้นหายไปได้ยังไง ชื่ออะไร อยู่โรงเรียนอะไร อายุเท่าไหร่ ช่วยบอกรายละเอียดหน่อยได้ไหมคะ จะได้ช่วยตามหา
เออเออ ไม่เห็นก็ไม่เห็น
คุณคะ เห็นเด็กผู้หญิงผมบ๊อบ ส่วนสูงเท่านี้วิ่งมาทางนี้ไหมคะ
อะไรอ่ะทำไมมีแต่คนมาถามถึงเด็กกับฉันเนี่ย คุณเป็นอะไรกับเด็กอ่ะ แล้วคุณกับผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรกันเนี่ย โอ้ ถามอยู่ได้
ฉันไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเขาเป็นใคร แล้วก็กำลังตามหาเด็กคนไหนอยู่ แต่เด็กที่ฉันตามหา เขาขโมยขนมร้านฉันมาค่ะ
ขโมยเหรอคะ เอานมชาไทยนะคะ
พี่อย่าบอกใครนะคะว่าหนูอยู่ตรงนี้
หนู คนที่เขามาตามหาหนูอะไปหมดแล้วนะ
จริงนะคะ พี่อย่าโกหกหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
อือขนมปังนี่ยัง
ทำไมน้องต้องขโมยขนมปังมาจากร้านพี่ด้วย หยุดนะ
หนู พี่เขาจะไม่ได้ทำอะไรหนูหรอกนะ
หนูไม่ต้องกลัวหรอกนะ พี่ไม่ได้จะมาดุหนูหรอก พี่แค่อยากรู้ว่าทำไมน้องถึงมาขโมยขนมปังร้านพี่ พ่อแม่หนูอยู่ไหน มีอะไรให้พวกพี่ช่วย ค่อยๆเล่าให้พวกพี่ฟังนะ
หนูอยู่กับแม่สองคน แม่หนูป่วยเข้าโรงพยาบาล หนูไม่มีญาติที่ไหนที่จะช่วยหนู หนูสงสารแม่ อยากหาเงินรักษาแม่
ออกไปเลยนะไอเด็กบ้า
หนูก็เลยไปของานหลายๆที่ทำ แต่ไม่มีใครรับเด็กอย่างหนูเลย
หนู พี่เห็นหนูเดินหางานมาทั้งวันแล้ว หิวไหม
หิวค่ะ
อ่ะ พี่ให้ ท่าทางจะหิวมากจริงๆนะเนี่ย หนูอยากไปทำงานกับพี่ไหม ได้เงินเยอะเลยนะ ถ้าวันนี้ขอทานได้ไม่ดีได้เงินมาเยอะ ไม่ต้องกินข้าว
พี่จ๋าหนูหิวข้าว
หิวเหรอ ก็ขอทานให้มันดีๆ ทำตัวให้มันน่าสงสารหน่อยสิ เออ แบบนั้นแหละ อีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะกลับมา ลองแบบนี้ห้ามหยุดนะเข้าใจไหม
หนูก็เลยขโมยขนมของพี่สาวคนนี้ แอมซี่ต้องขอโทษพี่สาวด้วยนะคะ
จำไว้นะหนู หนึ่ง อย่ากินของจากคนแปลกหน้า สอง อย่าลักขโมยของของคนอื่น และสาม หนูยังเป็นเด็ก อย่าเสี่ยงทำอะไรตามลำพังเลย หนูเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
นี่ เดี๋ยวพี่อ่ะจะพาหนูอ่ะไปโรงพยาบาลของแม่หนูเองนะ
ขอบคุณค่ะ
อืมเออแล้วก็ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลของแม่หนูอ่ะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนช่วยเองอืมเพื่อตอบแทนความกตัญญูของหนูที่มีต่อแม่หนูนะ
เดี๋ยวฉันสมทบทุนด้วยค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
พี่สาวสองคนใจดีที่สุดเลย
ส่วนมิจฉาชีพที่ชอบลักพาเด็กไปขอทาน ฉันจะให้แฟนฉันที่เป็นตำรวจลากคอมันมาเข้าคุกให้ได้ค่ะ
ดีเลยค่ะ
พี่สาวคะ
อ้าวหนูมาได้ยังไงคะ
หนูเอาขนมที่เคยขโมยเอามาคืนค่ะ เงินที่พี่สาวสองคนเอาเงินมารักษาแม่ตอนนี้แม่หนูหายแล้วค่ะ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่คุณเคยให้เงินฉันช่วยเหลือฉันแล้วก็ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะที่ลูกสาวฉันไปขโมยของร้านคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
แม่หนูสอนว่าการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ เอลซี่จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
<laughs> เก่งมากเลยลูก <chuckles>